สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามารับชมเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นค่ะ อันนี้คือไตไก่กับอันหัวใจเนาะค่ะ รวดเร็วทันใจ ค้างหม้อแล้วจะค่อยมากดพี่น้องเอ้ย <laughs> น้ำยาขนมจีนไก่ย่างค่ะ อันนี้ไตไก่กับอันหัวใจไก่เนาะค่ะ อันนี้สิเป็นไก่เนื้อที่เฮาอันเข้าเตาอบแล้วค่ะ แล้วก็หอมแดงค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยพริกแกงน้ำยาขนมจีนจ้า พริกแกงน้ำยาขนมจีนจ้ะ อันนี้พริกแกงน้ำยาขนมจีนเอามาแต่ไทยปีที่แล้วเนาะค่ะพี่น้อง แช่เย็นไว้จ้ะ นี่เฮาสิคั่วให้เข้ากันกับพริกแกงเนาะค่ะ ให้หอมเข้ากันกับอันพริกแกงเนาะค่ะ น้ำยาขนมจีนไก่ย่างใส่เครื่องในหัวใจกับไตไก่นะคะ ถ้าบ่คั่วพริกแกงมันสิบ่หอมจ้ะพี่น้อง คั่วแล้วจะค่อยเติมน้ำเนาะค่ะ พริกแกงหอมเลยทีเดียวใส่น้ำลงไปเลยค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าค่ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องท่านไหนจะใส่กะทิก็ได้เด้อค่ะ แต่ว่านี่บ่คืออยากใส่กะทิเนาะค่ะ เฮ็ดน้ำยาแบบลาวๆบ้านเฮานี่นะคะ ผงปรุงรสรสดีนิดหน่อยค่ะ ชูรสค่ะ 4 ช้อนชาเนาะค่ะ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยจ้ะพี่น้อง บ่ใส่เลยก็บ่แซ่บค่ะ เฮ็ดกับข้าวนี่เครื่องบ่ถึงบ่แซ่บแน่นอนค่ะพี่น้อง เกลือ เฮ็ดกับข้าวนี่เฮ็ดเครื่องถึงๆมันก็แซ่บค่ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ค่ะ ปิดฝารอเดือด รอชิมรสค่ะ มื้อนี้ไปซื้อหลังเลิกงานเนาะค่ะ ไปเบิ่งกระชายอยู่ร้านเอเชียมันเบิดพี่น้องเอ้ย ดีข่อยยังมีพริกแกงออกมาจากไทยปีที่แล้ว พริกแกงเฮ็ดน้ำยาป่านะคะ พริกแกงเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นบ้านเฮา น้ำยาป่านะคะ ซื้อมาเหลืออยู่ บ่ได้ใส่ก็เลย โอ้ย สบจังหวะ เพราะว่าคืออยากข้าวปุ้นเนาะค่ะ บ่ได้กินโดนแล้วน้ำยาไก่บ้านนี่ เอาอะไรอย่าห่างใส่ลูกชิ้นลงไปเลยค่ะ ลูกชิ้นปลาค่ะ รอให้ลูกชิ้นสุกเนาะค่ะ ผักสลัดน้ำวอเตอร์เครสที่เอามาลงกระถางจากคลองน้ำมื้อนั้นก็ซื่นแล้วเด้อค่ะพี่น้องนี่ ซื่นแล้ว เวลาเราอยากกินนั่นสลัด เราก็เด็ดใบสดใส่เนาะค่ะ ใส่จักสองสามใบค่ะ เป็นสมุนไพรเด้อค่ะนี่ เป็นสมุนไพรค่ะ เอามาติดไว้จักหน่อยเนาะค่ะ หน้าหนาวนางก็สิทนอยู่ดอกหวา ถ้าเบิ่งกันค่ะ ส่วนอันนี้ก็โหระพาไทยเพิ่งแยกออกเนาะค่ะ เพิ่งแยกเบี้ยออก เพิ่งแยกเบี้ยออก อันนี้ก็คืออันขึ้นฉ่ายค่ะ โอ้ ฉีดน้ำก่อน มื้อนี้แดดแฮงมันเหี่ยว ขึ้นฉ่ายไทย ซื้อมาจากร้านไทย แล้วนี่ฮากมันติดอยู่เนาะค่ะ ก็เลยเอามาแช่น้ำไว้คืนนึง แล้วก็เอามาลงดินค่ะ ติดแล้วค่ะ ติดให้ได้กินแล้วค่ะ เดี๋ยวมันก็ใหญ่ค่ะ เพราะว่าเฮ็ด เดี๋ยวเวลาได้ขึ้นฉ่ายมาก็เห็นสีทุกปีเนาะค่ะ อันนี้เพาะอยู่นี่ โหระพาไทย อันนี้เบี้ยผักอีตู่ เบี้ยผักอีตู่กำลังขึ้น ย่านมันหนาวมาอีกแล้วมันก็ยุบแหมพี่น้อง ข่อยหว่านอยู่ข้างล่างเนาะค่ะ เนี่ย หว่านอยู่ข้างล่างน่ะ เบี้ยผักอีตู่ยุบเบิด อันแปลงผักข้างล่างน้อยๆนั่นล่ะค่ะ พอได้ปลูกผักไทยกินเนาะค่ะ ต้นหอมกำลังขึ้น ผักชีไทยกำลังขึ้นค่ะ สะระแหน่ก็อาญะอยู่นั่น สะระแหน่นี่ขึ้นง่ายปานหยัง ส่วนอันนี้นี่ผักบุ้งแก้วค่ะนี่ นี่ ผักบุ้งแก้วเพาะไว้กำลังขึ้นเนาะค่ะ เอ้ย นี่ล่ะค่ะพี่น้อง อยู่ต่างแดน ฉีดก่อน อันนี้หว่านเบี้ยผักชีฝรั่งไว้เนาะค่ะ มันสิขึ้นบ่ ถ้าเบิ่งเด้อ อยู่ต่างแดนปลูกผักกินค่ะ อยู่ระเบียง ใส่กระถางเอาสิเนาะค่ะ แต่ว่าแปลงน้อยๆ เขาก็เอาไปลงปลูกนะค่ะนะ ปลูกพอได้อยู่ได้กินพี่น้อง นี่ล่ะสภาพอากาศอยู่ต่างแดน มื้อนี้วันเสาร์แล้วค่ะ เป็นเวลาทุ่มหนึ่งค่ะ แจ้งจ่างป่างพี่น้องเอ้ยนี่ มื้อนี้ไคแน่บ่แพ้เกสรดอกไม้ปานใดพี่น้อง มันบ่ปลิวเนาะค่ะ มันบ่ลม มื้อวานนี่ โอ้ย ดังอั้นดังตัน เกสรดอกไม้หมู่เม็ดเหลืองๆน่ะ คันอยู่เยอรมันผู้ใดสิฮู้เนาะค่ะ สิฮู้อันหมู่อันเกสรดอกไม้เม็ดเหลืองๆน่ะ ผู้บ่แพ้ก็หนีไปค่ะพี่น้องช่วงนี้ คันผู้แพ้นี่ โอ้ย ตันดัง ดังอั้นดังตัน ได้ไปซื้อสเปรย์มาฉีดพุ้นล่ะค่ะพี่น้อง ซื้อสเปรย์มาฉีดจมูกจั่งนอนได้พี่น้องเอ้ย นี่ คันฝนตกมาก็ไคแน่ เดี๋ยวหมู่เหลืองๆติดนำมันหลังคานั่น เม็ดเหลืองๆน้อยๆ เกสรหญ้า เกสรดอกไม้ แพ้ ฝรั่งก็แพ้เด้ บ่แม่นแต่คนไทยแพ้ ฝรั่งก็แพ้หลายค่ะ เกสรดอกไม้ อเลอร์จีโปเลนนี่ ภาพอากาศ ส่วนตัวไผส่วนตัวมัน เฮือนซานบ้านซองฝรั่งก็ได้ ทางนั้นก็เป็นโรงแรมที่เขาสร้างใหม่นั่น โรงแรมหม่องใกล้หม่องอยู่นี่ล่ะค่ะ บู๊ย มันเป็นตาแซ่บกะดอกกะเดี้ยแท้บัดนี้ คุณพี่น้อง แดงจึ่งขึ่งค่ะ แดงนี่ก็บ่เผ็ดปานใดเด้อค่ะ พริกแดงนำพริกแกงค่ะ เดือดพรวดพราด พรวดพราด พรวดพราด เส้นขนมจีนก็ลวกไปแล้วล่ะค่ะ เอ้ย หอม รสชาติได้แล้ว เฮ็ดอยู่ระเบียงค่ะ เอาเตาแก๊สน้อยมาเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เอาเตาแก๊สน้อยออกมาเฮ็ดเพราะว่าอากาศดีเนาะค่ะ บ่หนาวเนาะค่ะ ใส่เป็นแก๊สกระป๋องค่ะ ใส่เป็นแก๊สกระป๋อง นึ่งข้าวก็นึ่ง คันบ่หน้าหนาวข่อยก็เอามาเฮ็ดข้างนอกอยู่ระเบียงซี้นะคะพี่น้อง เฮ็ดอยู่ระเบียงเนาะค่ะ เฮ็ดข้างในก็ได้จ้ะค่ะ แต่ว่าอยากได้บรรยากาศเนาะค่ะ อยากได้บรรยากาศหม้อแบบบ้านๆ เฮาเนาะค่ะ อยากได้บรรยากาศเฮ็ดกับข้าวแบบบ้านๆ จังซี้นะคะนี่ น้ำยาไก่ปิดเตาเลยค่ะ สุดท้ายท้ายสุดต้นหอมลงไป พูด โอ้ย คักขนาด น้ำยาไก่ย่าง ไก่ย่างใส่ลูกชิ้นใส่เครื่องในไก่ เฮ็ดแบบน้ำยาป่าบ้านๆ สูตรอีสานบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ ไปจ้ะพี่น้อง มากินนำกันเด้อค่ะ ลวกข้าวปุ้นมาเด้อค่ะพี่น้อง ทางไกล ทางไกล <laughs> ลวกเส้นข้าวปุ้นมาค่ะ มากินนำกัน ซุมแซวมันจั่งแซ่บพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ